ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับ Ai อีกตัวหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเราก็เป็น Chat Gpt นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Ai อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งพัฒนาโดย Google นะครับ นั่นก็คือเจ้า Gemini นะครับ ถ้าเราเข้ามาล็อกอินแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ Gemini นะครับ กดเก้าจุดมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ Gemini คลิกเข้าไปก็จะเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับที่คุณล็อกอินเข้าไปนะครับ Gemini สองจุดศูนย์ Flash นะครับอลองถามเขาดูนะครับ ก็เหมือนกับ Chat Gpt ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเขาจะถามตอบเราเราเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้พัฒนาโดย Google นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราล็อกอิน Google นะครับ ด้วย Gmail แล้วนะครับ มันก็จะสามารถเข้าใช้ Gemini ได้นะครับ หรือไม่ก็ search Google search Google คำว่า Gemini เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ search คำว่า Gemini เข้าไปมันก็เราก็ไปสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ สบายดีไหมมีอะไรให้ผมมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับ เราก็บอกว่ามีครับ มีครับ เดี๋ยวตอบ ผมอยากรู้ว่า Gemini ตัวนี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง ผมก็ถามเขาเลยว่าคุณช่วยผมอะไรได้บ้าง คุณช่วยผมอะไรได้บ้างครับ อ้าว คุยเหมือนกับมันปกติแล้วครับ เหมือนเป็นคนนี่นะครับ นะครับ อ่า เขาก็จะบอกว่าเจ้า Gemini เนี้ยสามารถให้ข้อมูลค้นหาสรุปข้อมูลจากเว็บไซต์ หรือหัวข้อต่างๆที่คุณสนใจนะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือเรื่องทั่วไปอะไรต่างๆ ก็สามารถสืบค้นได้ ในส่วนนี้เจ้า Gemini ยังไม่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าระหว่าง Gemini กับ Chat Gpt ตัวไหนดี หรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับขึ้นอยู่ที่เราทดสอบทดลองใช้กันกันดูนะครับ วันนี้ผมเอามาเป็นตัวเลือกให้ทุกคนได้ดูนะเขาบอกว่าให้ข้อมูลต่างๆได้ ถาม หรือตอบคำถาม คุณสามารถถามคำถามผมได้หลากหลาย และพยายามจะตอบให้ดีที่สุดอ่ะก็คือเราถามเขาไปได้เลยนะครับสร้างสรรค์ข้อความ คุณสามารถเขียนอีเมลเรื่องราวบทกวีแม้แต่บทเพลงได้อ่าตรงนี้น่าสนใจครับ มันบอกว่าสามารถแต่งบทกวีได้ด้วย หรือบทเพลงได้ด้วยอ่าตอนนี้ผมจะลองดูนะครับแล้วค่อยว่ากันไป แล้วก็บอกว่าแปลภาษาเขาแปลภาษาได้ จากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่งได้นะครับก็สามารถถามได้นะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ผมยินดีรับฟังและให้มุมมองของผมอ่าตรงนี้ แล้วก็ช่วยในการวางแผนนะครับในการเดินทางจัดตารางเวลา และคิดไอเดียกิจกรรมต่างๆนะครับนี่เจ้า Gemini ตัวนี้นะครับสามารถทำได้หลายรูปแบบ ผมจะลอง search ดูการ search ของ Gemini ดูว่ามันสามารถบอกได้ไหมนะครับอ่ะในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก่อนแล้วกันนะครับ ผมอยากรู้ว่าเครื่องบินบินได้อย่างไรอ่าผมถามเข้าไปดูนะครับอ่าหัวข้อแรกก่อนนะครับอ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะตอบมา โอ้ ถือว่าดีนะครับเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมีทั้งแรงยกลิฟต์นะครับ ก็คือแรงดึงดูดนะครับ หรือ gravity นะครับ ตัวน้ำหนักนั่นเอง แล้วก็แรงขับเคลื่อนนะครับ ตัว thrust แล้วก็ตัวแรงต้านตัว drag นะครับอ่าเห็นไหมครับ มาเยอะเลยนะครับนะครับ เห็นไหมมีทั้งแฟบแผนหางดิ่งแผนหางระดับนะครับ elevator นะครับ ปีกเล็กส่วนปลาย aileron นะครับอ่าเขาเคลื่อนเขาสืบค้นให้เราได้นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้วิทยาศาสตร์อ่าประวัติศาสตร์ล่ะอ่าลองดูครับ ผมจะสืบค้นประวัติศาสตร์ให้ดูนะ อยากรู้ ผมอยากรู้ อยากรู้ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาอ่าดูนะครับอ่าสามารถตอบได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่ากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครอง สามสิบสาม พระองค์จาก ห้า ราชวงศ์ โอ้โห นะครับที่ผมจำได้ก็คือเสียกรุงครั้งแรกนะ ผมจำได้แม่นเลย สองหนึ่งหนึ่งสอง ครั้งที่สองก็ สองสามหนึ่งศูนย์ โอ้ อันนี้คือ คือเขาเสิร์ชมานะครับ ถูกต้องนะครับนี่เห็นไหมครับ โอเค มีอะไรอีกล่ะ อันนี้คำถามถามผมได้หลากหลาย และจะตอบให้ดีที่สุด อ่ะผมจะลองถามดู อยากทราบถามรับขึ้นไปนะครับ วิธีลดน้ำหนักอ้าวนะครับเพราะผมอ้วนเนาะตอนนี้ผมอ้วนนะอ่าอยากทราบวิธีลดน้ำหนักเขาจะตอบได้ไหมอ่าเขาบอกว่าปรับตั้งเป้าหมายนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ควบคุมปริมาณแคลอรี่อะไรต่างๆ โอ้ถือว่าเก่งนะ ออกมาเยอะเลยนะครับถือว่าจัดการความเครียด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารเป็นเวลา โอ้โห ออกมาผมจะทดสอบว่าที่ Gemini เนี่ยเขาคุยกันไว้เนี่ยนะครับสามารถทำได้จริงๆไหมนะครับแน่สองข้อแล้วนะครับ สร้างสรรค์ข้อความเขียนอีเมลหรือบทกวี หรือแม้แต่แต่งเพลงอ่ะนะผมอยากให้แต่งกลอนแปดดูอ่าดูนะครับ ผมอยากให้ แต่ง กลอน แปด เกี่ยว กับ ดอกไม้ เพื่อ จีบ หญิง อ่าดูนะครับเขาแต่งได้ไหม โอ้โหเหมือนรู้เลยว่าผมอยู่ขอนแก่นนะ ณขอนแก่นแดนดินถิ่นอีสาน ยามค่ำคืนเดือนฉายส่องนภา ดอกไม้งามความหมายซึ้งตรึง ซึ้งตรึงอุรา จะนำพาใจน้องให้มองมา อ่าไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับตามอักขระแต่ผมรู้แน่ๆว่าการเรียงถ้อยคำนะเพราะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียงให้มันถูกต้องตามอักขระวิธีของกรแปดเนาะอันนี้คือเกริ่นนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะกุหลาบแดงแรงรักปักฤทัย บอกความในใจพี่นี้หนักหนาอ่าอันนี้ท่อนนี้ใช้ได้นะครับเนี่ย ลิลลี่ขาวพาวพิงดั่งเทวา บริสุทธิ์รักแท้แต่เพียงเธอโอ้โหนะครับอันนี้เป็น กรแปด นะครับกรแปดใช้ได้นะเนี่ยนะครับ โอ้โหอ่ะ ดู เขาเรียกว่าอะไรนะบทหรือเปล่าบทนี้นะครับบทนี้ นี่เขาเรียกว่าบาทใช่ไหมถ้าสองท่อน ถ้าหนึ่งบรรทัดเรียกว่าบาทอันนี้น่าเรียกว่าบทเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เยอบีล่าสดใสใจเบิกบาน เหมือนความหวาน ซ่านซึ้งถึงเสมอ ทิวลิปสวยรวยรื่นชื่นละเมอ หวังเพียงเธอรับไว้ในใจคองโอ้โหอันนี้ของจองนะครับนี่ นะครับของจองมาก มอบดอกไม้แทนคำที่เอื้อนเอ่ย หวังเฉลยใจน้องให้สมปรอง เพียงสบตาพาใจให้ใฝ่ ปอง ขอเคียงคองใจน้องตลอดไปตัวนี้ก็ยัง บทนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เราไปปรับแต่งเอานะครับตรงนี้ ผมรู้สึกว่าเออสนุกดี Gemini เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะนี่ นะครับใช้ได้เลยสนุกดีครับอ่าเมื่อกี้แต่งกลได้แล้วกลแปดนะครับ อ่าตามที่คุยไว้เลย อ่า อ่าแต่งบทเพลงดูซิอ้าว ผมขอชมเขาก่อนนะ สุดยอด ทุก อัน เลยครับ โอ้ อ่าทีนี้ อยาก ให้ แต่ง เพลง เกี่ยว กับ ผู้ หญิง ชื่อ ปาย ให้ หน่อย ครับ สไตล์บอกรักอ่าสไตล์ใส่สไตล์ด้วยแล้วกัน บอกรักอันนี้นะครับ อ่าลองดูสิ <laughs> โอ้โหแต่งมาเลยครับ เป็น verse เป็น คอรัสนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าจะใส่กีตาร์อะไรนะครับค่ำคืนนี้ที่ขอนแก่นแสงจันทร์ฉายใจของฉันมันวุ่นวายคิดถึงใครโอ้โหไม่รู้นะครับว่าเสียงดนตรีจะใส่ยังไงนะครับถือว่าใช้ได้นะครับโอ้โห นะครับอันนี้ค่อยไปใส่เสียงเพลงเอานะครับเนี่ยไปใส่ดนตรีเอานะครับถ้าใครชื่อแฟนชื่อ น้องกิ๊กเชอรี่น้องวายก็ใส่ไปนะครับนะครับขึ้นอยู่ที่เราจะใส่นะครับ Gemini ใช้ได้นะครับนี่โอ้ ถือว่าสุดยอด ถือว่าสุดยอด ทำได้หลายอย่าง อ่าเมื่อกี้อ่าเขาบอกว่าแปลข้อความจากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่งอ่ะ ผมจะใช้ ตัวนี้นะครับผมจะลองก๊อปดู ไม่ก๊อปดีกว่า อยาก ให้ แปลคำ นี้ ให้ หน่อย ครับ อ่ะ O สมมุตินะครับ โอ เอ็กซ์ คือ อ๋อ คำว่า โอ เอ็กซ์ เป็นภาษาอังกฤษโดยทั่วไปมีความหมายว่าบัวที่ผูกป้อนเอาบัวตัวผู้นั่นเองนะครับ ในบริบทอื่นๆนะ โอ เอ็กซ์ ก็หมายถึงตัวอักษรในภาษาอังกฤษในเกม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ เนาะ อันนี้เขาก็ตอบมาให้หมดเลยนะโอ้โห ถือว่า ox ก็แปลว่าบัวตัวผู้นะครับให้แปลภาษาถือว่าทำได้ตามที่พูดนะครับ ผมใช้ภาษา ให้ช่วยแปลถ้ามีภาษา อังกฤษเยอะๆนะช่วยแปลได้นะผมว่า นะถ้าสมมุติว่าเราแปลบทความจากภาษาอังกฤษเป็น ภาษาไทยอย่างเงี้ยเออเราก็สามารถวางแล้วก็ให้เขาแปลได้เลย นะ น่าจะเป็นถ้าเป็นของ Google Google พัฒนาเนี่ยก็น่าจะมามันก็น่าจะมากับ Google Translate เหมือนกัน อ่ะการให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอ่าอยากให้อยากให้แนะนำ อ่ะ อยากให้ แนะนำวิธี ขาย ของ ให้ ได้ ยอด จำนวนเยอะ ครับอ่าดูสิเขาจะแนะนำวิธีขายของให้เราได้อย่างไร อ่าเขาบอกว่าอยากขายของให้ได้ยอดจำนวนเยอะเป็นการตั้งเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจเลยครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะเขาบอก กลยุทธ์ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้เราต้อง นำทางที่สำคัญและครอบคลุมดังนี้ หนึ่ง ต้องเข้าใจสินค้าว่างั้นอ่าต้องสร้างแบรนด์นะครับให้น่าเชื่อถือ สร้างช่องทางการขายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย marketplace นะครับ เฉพาะกลุ่มนั่นเองหรือ live live commerce นะครับ หรือการขายของผ่านการไลฟ์สด หรือทางทางออฟไลน์นะครับหน้าร้านตลาดนัด ตัวแทน โอ้โห กลยุทธ์การขายโปรโมทใช้คอนเทนต์ ใช้ เอส อี นะ เอส อี โอ ปรับปรุงเว็บไซต์เนื้อหา โอ้โห สร้างประสบการณ์ที่ดีก็คือการบริการที่เป็นเลิศนั่นเอง วิเคราะห์และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ เป็นวงจร เป็นวงจรที่มีการปรับปรุงคุณภาพนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ถือว่าเป็น Ai อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เจ้า Gemini นะครับ นะครับเราใช้ Chat Chat Gpt มาเยอะแล้วนะครับ เราลองมาใช้ Ai ตัวอื่นดูบ้างนะครับ Gemini พัฒนามาเยอะเช่นกัน นะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
หากท่านผู้ชมผู้ฟังดูแล้วชอบใจก็ฝากสนับสนุนเราง่ายๆ ด้วยการกด Like กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หรือไม่ก็เคาะกระดิ่งรัวๆ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ